สวัสดีครับวันนี้วันที่ 27 มิถุนายน 2565 นะครับผมก็ขออนุญาตมาอัปเดต 2 เรื่องสำคัญนะครับผมที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 27 เนี่ยนะครับก็มีโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับผมนะก็จะเปิดให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับถ้าสนใจก็สามารถที่จะนะครับตรวจสอบเงื่อนไขแล้วก็ลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้เดี๋ยวยังไงมาดูรายละเอียดนะครับไทม์ไลน์กันนะสำหรับในเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับพูดถึงเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็บัตรคนจนนะครับผมอันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 มีนะครับรายการอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวรวมไปถึงรายการอื่นนะครับเดี๋ยวมาแบ่งปันกันครับสำหรับในเรื่องของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องแรกนะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการนะครับเฟส 4 เพิ่มเติมจำนวนนะครับ 1.5 ล้านสิทธิ์ซึ่งก็เริ่มนะครับในเรื่องของการให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับวันที่ 27 มิถุนายนนะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนนะครับวันนี้นะก็เป็นวันแรกของการเปิดให้ประชาชนครับลงทะเบียนร่วมโครงการเพื่อรับสิทธิ์ต่างๆนะครับซึ่งก็มีรายละเอียดนะครับให้กับทุกท่านนะรับทราบกันนะครับสำหรับในเรื่องของไทม์ไลน์ตามที่เคยแจ้งไปนะครับว่าวันที่ 27 นะครับมิถุนายนอันนี้ก็เปิดให้ประชาชนครับผมลงทะเบียนนะท่านสามารถเข้าไปที่นะครับ www เราเที่ยวด้วยกัน .com นะครับผมแล้วก็เข้าไปนะครับมันก็จะมีนะครับส่วนที่ท่านเนี่ยต้องการนะครับลงทะเบียนนะครับในส่วนของวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับผมก็จะเปิดระบบให้ประชาชนครับจองโรงแรมนะครับอันนี้ก็ลองติดต่อไว้ก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเราจะไปที่ไหนนะครับตรวจเช็คว่าห้องว่างมีไหมอย่างไรนะครับผมก็จองไว้แล้วก็วันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยก็ให้ท่านทำการเปิดในระบบนะครับนะเพื่อจองสำหรับในเรื่องของโรงแรมนะครับนะอันนี้ก็สำคัญแล้วก็วันที่ 8 กรกฎาคมเนี่ยท่านสามารถที่จะเริ่มเข้าพักได้อันนี้ก็เป็นแผนคร่าวๆนะครับที่ท่านจะต้องวางนะครับแล้วก็เตรียมตัวนะครับในขณะเดียวกันวันที่ 8 เช่นเดียวกันเนี่ยก็เปิดให้ท่านเนี่ย ลงทะเบียนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินนะครับโดยเป็นตั๋วที่จองนะครับแล้วก็ออกเดินทางนะได้ตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม 2565 นะอันนี้ก็ใครที่นะเดินทางตั้งแต่วันที่ 3 วันที่ 4 ต้นไปเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้แล้วก็นะครับวันที่ 23 ตุลาคม 65 อันนี้ก็จะเปิดนะครับในเรื่องของการจองโรงแรมวันสุดท้าย ลองดูนะว่าในช่วงของการที่ท่านจะเที่ยวนะครับผมในวันที่ 23 ตุลาคม 65 เนี่ยนะครับก็เป็นวันสุดท้ายที่สามารถเปิดจองโรงแรมได้วันที่ 31 ตุลาคม 2565 นะครับผมก็จะเป็นวันสุดท้ายของการเดินทางแล้วก็สิ้นสุดโครงการนะครับผมก็จะจบนะครับในเรื่องของนะครับเกี่ยวกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่นะครับอยู่ในส่วนของเฟส 4 เพิ่มเติม 1.5 ล้านสิทธิ์นี้นะครับแล้วก็วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ 255 ลงทะเบียนค่าตั๋วเครื่องบินวันสุดท้ายนะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดนะที่อยากจะให้ท่านรับทราบข้อมูลถ้าสนใจก็สามารถที่จะดำเนินการได้ซึ่งนะครับที่จะได้รับส่วนลดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าโรงแรมหรือที่พักรวมไปถึงนะครับในเรื่องของรัฐเนี่ยสนับสนุนโรงแรม 40% ใช่ไหมครับของราคานะครับที่พักต่อห้องต่อคืนนะครับแล้วก็ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืนเช่นเดียวกันนะครับจำกัดสิทธิ์นะครับคนละไม่เกิน10ห้องหรือว่า10คืนนะครับสิ่งที่สำคัญที่เราต้องรู้นะครับเมื่อจองที่พักแล้วไม่สามารถยกเลิกนะครับแต่สามารถเลื่อนวันเข้าที่พักได้การเลื่อนเข้าที่พักต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการนะครับไม่พอแค่นั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะมีส่วนลดค่าอาหารแล้วก็ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวด้วยทางรัฐเนี่ยสนับสนุนคูปองอาหารท่องเที่ยวมูลค่า600 บาทต่อห้องต่อคืนให้กับประชาชนนะครับทีนี้ครับผมในเรื่องของวิธีการลงทะเบียนเนี่ยนะครับท่านสามารถเข้าไปที่ www.เราเที่ยวด้วยกัน.com นะครับผมเขาก็จะมีนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกรอกรายละเอียดการลงทะเบียนนะผ่านนะครับในส่วนของเว็บไซต์ที่เขากำหนดไว้ อันนี้นะครับเขาบอกว่าขั้นตอนนี้หมายเหตุนะเบอร์ลงทะเบียนนะครับที่ใช้รับสิทธิ์เนี่ยต้องเป็นเบอร์เดียวกับที่ลงทะเบียนแอปเป๋าตังด้วยนะครับอันนี้ก็ให้มันสอดคล้องกันนะครับหรือว่าเป็นเบอร์เดียวกันนะฮะสำคัญมากๆเมื่อท่านนะครับลงทะเบียนเรียบร้อยในกระบวนการสมัครเข้าร่วมโครงการใช่ไหมครับก็รอในเรื่องของ SMS แจ้งผลว่าท่านเนี่ยนะครับได้รับสิทธิ์หรือไม่อย่างไรนะผ่านทางด้านของ SMS นะบนเบอร์มือถือที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะครับแล้วก็นะครับเมื่อเราได้รับ SMS ยืนยันนะว่าเข้าร่วมโครงการหรือได้สิทธิ์แล้วเนี่ยท่านก็มาติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ยืนยันตัวตนใครมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องลงใหม่นะครับก็สามารถใช้สิทธิ์ตรงนั้นเลยเขาก็มีแบนเนอร์นะครับหรือว่ามีไอคอนเมนูนะครับในเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันอยู่แล้วนะซึ่งเข้าไปตรงนั้นแหละนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับท่านก็สามารถที่จะดำเนินการนะครับจองห้องพักกับโรงแรมนะครับเพื่อชำระเงินส่วนของประชาชนนะครับอันนี้60%ผ่านเว็บไซต์ของโรงแรมหรือว่าโทรจองสำรองห้องพักได้กับเจ้าหน้าที่โรงแรมเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับในกระบวนการขั้นตอนนะครับหรือว่านะครับในส่วนของการได้รับ voucher สำหรับเช็คอินโรงแรมเนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะลองดูตรงนี้เพิ่มเติมนะครับรวมไปถึงการจองตั๋วเครื่องบิน ตามช่องทางปกติ หรือว่าชำระเงินเต็มจำนวนนะครับกรณีเดินทางด้วยเครื่องบินนะครับเมื่อดำเนินการเรียบร้อยครับผมก็จะมีการเช็คอินใช่ไหมครับเข้าที่พักท่านก็ดำเนินการเช็คอินเลยนะเข้าที่พักตามกำหนดที่ท่านวางแผนไว้ในระหว่างการเข้าที่พักเนี่ยก็จะได้รับคูปองอาหารหรือว่าท่องเที่ยวเป็นรายวันนะสำหรับการใช้จ่ายในร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ร่วมโครงการนะครับนี่คือเป็นกระบวนการขั้นตอนของเขานะครับรวมไปถึงเมื่อทำการเช็คอินท่องเที่ยวอะไรเรียบร้อยก็จะต้องมีเช็คเอาท์ถูกไหมครับผมนะก็มีกระบวนการ process นะครับรวมไปถึงในเรื่องของเกี่ยวกับนะครับการเข้าเว็บไซต์ครั้งหนึ่งเพื่อกรอกข้อมูลสำหรับการใช้สิทธิ์ตั๋วเครื่องบินก็มีลำดับขั้นตอนนะอันนี้ก็กรณีที่ท่านเนี่ยนะครับเดินทางด้วยเครื่องบินก็จะเป็นประมาณนี้กระบวนการขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยท่านก็จะได้รับเงินค่าตั๋วเครื่องบินที่ท่านเนี่ยตามเงื่อนไขนะอันนี้ก็ต้องเป็นกรณีเดินทางด้วยเครื่องบินลงทะเบียนใช้สิทธิ์นะครับปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการครบนะครับถูกต้องก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้คืนเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นแบ่งปันคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1.5 ล้านสิทธิ์ที่เป็นโครงการนะครับเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 เพิ่มเติมก็มีการเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนนะครับผมนะยังไงใครที่วางแผนแล้วก็อยากจะนะครับผมได้สิทธิ์นี้ก็สามารถที่จะเข้าไปที่ www.เราเที่ยวด้วยกัน .com นะครับลงทะเบียนเริ่มได้สำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับนะยังไงก็เป็นสิ่งที่มาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันสำหรับเรื่องแรกนะครับสำหรับเรื่องที่2นะครับอัปเดตกันนิดนึงนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็บัตรคนจนนะครับซึ่งก็มีการเตรียมนะจากกรมบัญชีกลางเนี่ยดำเนินการโอนเงินเนี่ยให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตแล้วก็ไล่เรียงกันนะครับขออนุญาตเริ่มจากวันที่1กรกฎาคม 2565 นะครับอันนี้ก็จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับต้องบอกว่าวันที่1เนี่ยนะครับมีรายการนะแต่ว่าไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และก็ไม่สามารถที่จะสะสมนะครับในเดือนถัดไปได้นะครับซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้านะครับ200นะครับหรือว่า300บาทนะก็แบ่งเป็น2กลุ่มถูกไหมครับกลุ่มที่ได้รับ200บาทเนี่ยก็จะมีรายได้นะครับผมนะเกิน 30,000 บาทส่วนกลุ่มที่ได้รับ300บาทก็จะได้รับนะครับรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทนั่นเองนะครับผมก็แบ่งเป็น2กลุ่มนะครับ ได้ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม100บาทนะครับเป็นระยะเวลา3เดือนนะครับผมก็ตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนาก็จะมีเดือนในส่วนของกรกฎาสิงหากันยาอันนี้ก็ต่อไปนะครับผมนะเป็นไตรมาสที่3ละนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับประกอบไปด้วยค่าโดยสารบขส.
นะครับ500 บาทต่อเดือนนะครับค่าโดยสารรถไฟ500 บาทต่อเดือนค่าโดยสารรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็น MRT BTS ARL นะครับหรือว่าขสมก500 บาทต่อเดือนนะครับอันนี้ก็ปกติเป็นการรูดนะครับใช้สิทธิ์เป็นส่วนลดนะครับนั่นคือวันที่1กรกฎาคมนะครับขออนุญาตต่อเนื่องเลยวันที่15นะครับกรกฎาคมครับก็จะมีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะครับอายุ60ปีขึ้นไปนะครับก็จะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพเพิ่มเติมอันนี้ท่านสามารถที่จะถอนเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมนะครับในเดือนถัดไปได้นะครับอันนี้ก็จะได้รับเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของรายการนี้นะครับซึ่งนะครับจำนวนที่จะได้รับเขาก็จะแบ่งเป็นนะครับช่วงรายได้เหมือนกันในกลุ่มแรกนะครับถ้ารายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีอันนี้ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้หรือว่าช่วยเหลือเนี่ย100 บาทนะครับถ้าเรามีรายได้ 31,000 บาทขึ้นไปจนถึง 100,000 บาทต่อปีก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ50 บาทนะครับอันนี้ก็สามารถไปรูดซื้อผ่านทางด้านของเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะหรือเรียกว่าเครื่อง EDC ได้หรือจะไปใช้จ่ายนะครับนะสแกนผ่านถุงเงินของประชารัฐก็ใช้ได้นะครับก็สามารถที่จะดำเนินการได้เช่นเดียวกันครับนี่คือวันที่15กรกฎาคมนะครับขออนุญาตต่อเนื่องวันที่18กรกฎาคม2565นะครับผมอันนี้ก็จะต้องบอกว่าเป็น2รายการ ที่ถ้าใครตรงตามเงื่อนไขก็สามารถที่จะได้รับเงินคืนนะครับขออนุญาตเริ่มจากรายการเงินคืนนะครับค่าไฟฟ้าเงื่อนไขเขาบอกว่าไม่เกิน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับอันนี้ก็สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ลงทะเบียนเรียบร้อยนะในการใช้ไฟไม่เกินนี้นะครับหรือว่าใช้ไฟฟ้าไม่เกิน50หน่วยต่อเดือนนั่นเองนะครับก็ได้รับเงื่อนไขตามนี้นะครับต่อมาครับในเรื่องของเงินคืนค่าน้ำประปานะฮะอันนี้ก็ไม่เกิน100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนเหมือนกันสำหรับนะครับผู้ที่ลงทะเบียนเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการที่จะได้รับเงินคืนเนี่ยต้องตรงตามเงื่อนไขนะครับสำหรับนะครับท่านไหนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินนะครับ315บาทต่อเดือน ก็จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปานะครับไม่เกิน100บาทนะครับส่วนที่เกิน100บาทไปเนี่ยเราก็จะต้องเป็นผู้ที่ชำระเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นสิ่งที่อัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันต่อเนื่องนะครับแล้วก็รายการสุดท้ายสำหรับนะครับวันที่22กรกฎาคม65ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการของรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับกลุ่มคนพิการอันนี้ก็ต้องบอกว่าได้รับเบี้ยความพิการ200บาทต่อเดือนนะครับก็ได้รับเพิ่มเติมจากเดิมทีเนี่ยนะครับผู้พิการเขาได้นะครับหรือว่าโอนให้ในวันที่10กรกฎาคมอยู่แล้วหรือว่า10ของทุกเดือนอยู่แล้วนะครับนะถ้าอายุนะครับมากกว่า18ปีใช่ไหมครับแล้วก็มีบัตรสวัสดิการของรัฐและบัตรคนจนด้วยเขาก็จะได้รับเพิ่มเติมนะครับผมอีก200บาทนะครับผมประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 นะครับผมภาพประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวไงก็ดีครับผู้ที่มีสิทธิ์สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางนะครับได้จากช่องทางต่างๆของกรมบัญชีกลางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Twitter หรือจะเป็นทางด้านของแอปพลิเคชันก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะติดตามช่องทางนะครับจากกรมบัญชีกลางตรงนี้ได้หรือท่านสามารถที่จะโทรสอบถาม call center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 02109 2345 นะครับผมอันนี้ก็อยู่ในวันและเวลาราชการก็สามารถที่จะโทรนะครับผมได้นะฮะเอาละนะครับก็วันนี้2เรื่องนะที่มาอัปเดตกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้นะครับวันที่27 กรกฎาคมนะครับที่จะสามารถลงทะเบียนเราที่กันเฟส 4เพิ่มเติม 1.5 ล้านสิทธิ์ได้นะครับผมก็สามารถที่จะวางแผนแล้วก็ลงได้เลยนะครับแล้วก็แบ่งปันรายละเอียดนะสำหรับรายการเข้านะของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับว่ามีอะไรบ้างภาพประมาณแบบนี้นะครับขออนุญาตอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันประมาณนี้ครับและถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตให้กับท่านรับทราบเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ